ทุกคนนะครับผมสวัสดีครับน้องๆนะ เริ่มต้นก็จะมาสอนเกี่ยวกับทำความรู้จักเรียนรู้ของ interface ของโปรแกรม Matrix และ Rhino นะครับผม นี่คือหน้าต่างของโปรแกรมของ Matrix 9 นะครับผมเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวของเส้น curve นะครับผมตัวนี้จะเป็นของ Surface นะครับส่วนตัวนี้จะเป็น Solid นะ และก็นี่จะเป็น Transform พวก Scale พวกอะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น tool ก็จะมี ring size polycurve นะครับผมตัวชั่งน้ำหนักตัว checker นะครับตัวแปลง mesh พวกนี้นะ แล้วก็ตัว gem ก็จะเป็นตัวเพชรนะครับผมในลักษณะนี้เลย นะครับมีเพชรกลมเพชรไข่นะ แล้วก็ subdivision นะแล้วก็สี่เหลี่ยมนะ princess นะหยดน้ำแล้วก็ marquee พวกสี่เหลี่ยมตัดมุมพวกนี้นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมพอเราติ๊กเข้าไปข้างในปุ๊บก็จะเจอในลักษณะนี้เราสามารถคลิกแล้วก็เพชรก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับผมเหมือนกันทุกตัวใช้เหมือนกันเลยครับเราเข้าไปปุ๊บเราเลือกเพชรแล้วก็คลิกออกมาได้เลยนะเพชรก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตัว setting setting แล้วก็จะมีตัว render นะครับผมตัวนี้ก็จะ render พวกงาน ต่างๆ นะครับ render พวกงานต่างๆสิ่งที่เราใส่ค่าทองเข้าไปนะครับผมและก็ตัวนี้จะเป็นตัวเจาะเพชรนะครับผมตัวเจาะเพชรตัวผ่าไมโครตัวผ่าร่องไมโครนะครับผมแล้วก็ตัว cutter ring ตัด ring size นะครับผม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นของ Rhino นะครับผม Rhino หน้าต่างจะลักษณะนี้นะครับ นะ Rhino นี่จะเป็นตัวแม่ของ Matrix นะครับผมถ้าไม่มีโปรแกรม Rhino ตัวของ Matrix พวกนี้ ก็ไม่สามารถเขียนขึ้นมาได้นะ ตัว Rhino เลยเป็นตัวแม่ แล้วก็ตัว Matrix ก็จะเป็นตัวรองนะครับเป็นตัวลูกนะเรียกว่าเป็นตัวลูกแล้วกันนะครับผม นี่คือลักษณะของ interface ของ Rhino นะครับก็เหมือนกันครับลักษณะการใช้งานเหมือนกันเลยคำสั่งเหมือนกันบางตัวอาจจะไม่เหมือนกันนะตัวของ Matrix นะครับผม ลักษณะของตัว Matrix นะครับ ตัว Matrix จะเป็นโปรแกรมที่ ฉลาดกว่า Rhino นะครับผม ก็จะมีพวกเพชรพวกคัตเตอร์พวกเนี้ย มันจะเป็นโปรแกรม ที่สามารถเขียนหาจิวเวลรี่ได้โดยตรงเลยนะ ส่วนตัว Rhino ตัวนี้ ก็จะเป็นในลักษณะของการออกแบบต่างๆนะครับผมไม่ว่าเสื้อผ้ารถยนต์ตึกบ้านช่องอะไรลักษณะนั้นก็คือออกแบบได้ และเราสามารถเอามาเขียนในของจิวเวลรี่ได้เหมือนกันนะครับผมนะผมสามารถดึงไฟล์จากตรงนี้เข้ามาตรงนี้ได้ นะครับ ก็ในลักษณะเดียวกันนะนี่คือการ interface ทั้งหมดของ Rhino มันจะทำงานคู่กันนะครับผมตัว Matrix กับ Rhino นะ นี่แล้วก็คำสั่งพวกนี้ที่ขึ้นโชว์เนี้ยตรงนี้จะเป็นของ Matrix นะครับผมคำสั่งนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของ Rhino ทั้งหมดเลยนะครับผมมันจะทำงานคู่กัน ตัวนี้ก็จะเป็นของ Rhino เหมือนกันนะครับผมระหว่างของ Matrix และ Rhino นะครับผม